เผยภาพเครื่องจริง POCO X5 Pro 5G ยืนยันมาพร้อมกล้อง 108 ล้านพิกเซล และแถบดำขนาดใหญ่ มีข้อมูลว่า POCO X5 Series เตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีสเปคและดีไซน์เผยออกมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเครื่องจริงเผยออกมาแล้วครับ โดยภาพเครื่องจริงที่เผยออกมาเป็นเครื่องของ POCO X5 Pro 5G โดยที่ด้านหลังจะมีกล้องหลัง 3 ตัว พร้อมสัญลักษณ์ 108 ล้านพิกเซล และมีแถบสีดำที่ฝังชื่อแบรนด์ POCO อีกด้วยครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นซองพลาสติก เหมือนเพิ่งแกะกล่องที่ระบุสเปคหลักเอาไว้ครับ คือใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 778G ขนาด 6 นาโนเมตร มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED Dot Display ความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz มีลำโพงคู่และ NFC ส่วนสเปคอื่นที่เหลือจะเป็นกล้อง 108 ล้านพิกเซล โดยมีเลนส์ Ultra Wide และเลนส์ macro ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 67 วัตต์อีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ